สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเก็บบักหอยนะคะ เราได้ขี่พากันขี่รถออกมากับแฟนนะนะคะ เอ่อ มาออกมาทุ่งนาเนาะ จุดประสงค์เราคือสระอยู่ปลายนาของแฟนนะคะ แฟนบอกว่ามานี่ข้อยสิพาไปเจ้าไปเก็บบักหอยเพิ่นว่า บักหอยหลายแรง ก่อนเราสิไปเราต้องเตรียมพร้อมนะคะ เสื้อแขนยาวผ้าแขนยาว หมวกค่ะ เพราะว่าแดดมันร้อน ร้อนแรง เราต้องเตรียมความพร้อมเจ้าของนะคะ เพื่อว่ากันฝ้ากันหยังเนาะ นี่ค่ะ มีองครักษ์มานำนะคะ คนหนึ่ง ขนเพิ่นก็งามงาม <coughs> นี่จุดประสงค์เรามาฮอดแล้วค่ะ บ่อปลายนา นี่ค่ะ บ่อใหญ่เลยนะคะ บ่อแบบใหญ่เลย เหมือนจะบ่มีหยังนะคะ แต่บ่แม่นค่ะ บ่อใหญ่ มีปลา มีหอย จุดประสงค์นี่ล่ะค่ะ บ่อนี่ล่ะค่ะ ที่เราจะมาเอา เอาหอยนะคะ นี่เดี๋ยว อ่า ได้เวลาแล้วค่ะ พร้อมแล้ว บรรเลงเลยค่ะ นี่ค่ะ แฟนเอาขึ้นมาให้แล้วค่ะ ขอนไม้ เบิ่งค่ะ จกเข้าไปน่ะ เต็มกำมือ จกเข้าไปยามใดมีแต่เต็มกำมือ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะเพื่อนๆ หลายอีหลี หลายแรง เก็บบ่หวาดบ่หวั่น บักหอยหลายอีหลีแบบหน่วยบ่ใหญ่ หน่วยก็พอส่ำหนึ่งค่ะ พอกิน พอกินเรานะ หน่วยส่ำพอดีนะคะ นี่มี อ่า มีแขนน้อยน้อยมาเก็บช่วย เป็นลูกชายนะคะ ลูกชายเพิ่นก็อยากมาเก็บช่วยเนาะ พู้นมือเพิ่น <laughs> น่ารัก มือตะเปาะตะแปะ น่ารักนะคะ เก็บค่ะ เก็บ เก็บจนเมื่อยค่ะ เก็บได้หลายแรง เก็บได้ถุงหนึ่งอะค่ะ เนี่ย เก็บแบบ โอ๊ย โซะสะใจอีหลี ได้มาเก็บหอย สมใจอยากอีหลีค่ะเพื่อนๆ อยากสม สมอยากอีหลี นี่ล่ะค่ะชีวิตคนเราบ่ได้มีอิหยังหลายนะคะ กินง่ายอยู่ง่าย ไปไสก็ง่ายค่ะ ว่าแต่เราบ่เลือกกินนะคะ คนเราเนาะแต่ละคนแต่ อ่า แต่ละคนร้อยพ่อพันแม่นะคะ กินบ่คือกัน กินอยู่บ่คือกัน แต่ว่าทางนี้กินอยู่ง่ายค่ะ ว่าแต่ได้ไปหาไปหยังนี่แฮ่งแต่ม่วน ลงไร่ลงนา เก็บของ เก็บ เก็บปลา เก็บ เก็บปลา เก็บหอย หาหอย นำทุ่งไร่ทุ่งนาว่าแต่ได้ไป นี่ค่ะคือผลงานของเราที่เก็บ ที่เก็บได้ในมื้อนี้นะคะ หลายอีหลีค่ะเพื่อนเพื่อนหลายแรง หลายแบบเต็มถุงนะคะ เก็บแล้วแล้วเราก็เอามาแช่เนาะ แช่จักคืนหนึ่งนะคะ เราค่อยเอามาเฮ็ดกินเนาะ มันค่อยบ่แหยนะคะ ถ้าทุกคนมักคลิปแบบนี้นะคะ ก็ขอ กดไลก์ ติดตาม กดติดตาม กดแชร์นะคะ ขอบคุณค่ะ